จังหวัดตราด หนุ่มปากน้ำวัย 37 ปี ทำความฝันสำเร็จ เดินเท้ามุ่งหน้าไปยังส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ บริเวณส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย นายสุรศักดิ์ คุ้มปลี รองนายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็ก พร้อมด้วย นายชาลี บุญช่วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลหาดเล็ก ให้การต้อนรับหนุ่มนักเดินทางจากสมุทรปราการ เดินเท้ามุ่งหน้ามายังส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย ได้ผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้ยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราด เขตอำเภอคลองใหญ่ได้ให้กำลังใจและอำนวยความสะดวก นายอุชเชน เป็งขวัญ อายุ 37 ปี ภูมิลำเนาอยู่ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังลาออกจากงานและทำความฝันในการเดินเท้ามายังจังหวัดตราด เพื่อไปสัมผัสส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายอุชเชนได้แวะพักตามริมทางและตามชุมชนหมู่บ้านตลอดเส้นทาง มีประชาชนให้กำลังใจตลอดพร้อมยังร่วมถ่ายรูป ซื้ออาหาร น้ำดื่มและขนมมาให้ ตั้งแต่เดินเท้าออกมาจากสมุทรปราการจนถึงเป้าหมาย ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย วัยหนุ่ม 37 ปียังกล่าวว่าตนเองรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ในการเดินเท้ามาจำนวน 20 วัน ทำความฝันได้สำเร็จ ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยสอบถามเรื่องการเดินทาง เรื่องสุขภาพ ทราบว่าไม่มีปัญหาและอุปสรรคในการเดินทาง สุขภาพดีมากๆ และยังบอกว่ายังไม่อยากกลับ อยากจะเดินดูรอบๆ ส่วนที่แคบที่สุดก่อน ถ้าพร้อมเมื่อไหร่แล้วจะโทรบอกให้กู้ภัยมารับ ไปส่งที่คิวรถตู้คลองใหญ่ เพื่อกลับบ้านภูมิลำเนาต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน